ไม่ต้องเสียเวลาวนรถแย่งที่จอดให้หงุดหงิด แค่กดจองก็เข้าไปจอดได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะไปคาเฟ่ที่อารีกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครเคยไปแถวนั้นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่ค่อยมีที่จอดนะ หรือว่าถ้าจอดเนี่ยก็ต้องจอดอยู่แบบข้างถนนอะไรอย่างงี้ บางทีที่จอดก็เต็ม แล้วออยก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหล่งนะคะ เคยเป็นกันไหมเวลาเราแบบไปห้างไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วที่จอดเต็มไม่รู้จะไปจอดที่ไหน วันนี้ออยมีตัวช่วยค่ะ เป็นแอปที่จะช่วยให้เราสามารถจองที่จอดไว้ก่อนได้เลย ไม่ต้องไปลุ้นเอาหน้างานนะคะ สะดวกมากๆ หรือว่าถ้าใครมีพื้นที่ว่างอยากจะปล่อยเช่าที่จอดเนี่ยก็สามารถทำได้ได้รายได้เสริมด้วยนะ แอปนี้มีชื่อว่าแอปจอดสบายนั่นเองค่ะ เป็นตัวกลางระหว่างคนปล่อยเช่าที่มีพื้นที่กับคนที่ต้องการที่จอดมาเจอกัน ซึ่งตอนนี้เทรนด์ Sharing Economy กำลังมาแรงมากเลย เพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงง่าย ใครมีอะไรก็สามารถเอามาแชร์ให้คนอื่นเช่าได้ จะสร้างรายได้เสริมผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางก็สามารถสร้างได้ง่าย ๆ เลย อย่างที่ฮิตๆกันก็มี Airbnb Uber หรือว่า Grab ก็เห็นกันเยอะเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวออยขับรถแป๊บหนึ่งนะคะ ไลแดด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  ใกล้ถึงอารีแล้วเดี๋ยวออยจองที่จอดก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องมีแอปจอดสบายก่อนออยโหลดมาแล้วนะคะ ใครยังไม่โหลดก็ search ตามนี้เลย พอเข้าแอปไปเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน ก็จะต้องใส่ข้อมูลของเราแล้วก็ทะเบียนรถของเรานะคะ แต่ว่าออยสมัครเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาก็จะขึ้นว่าที่จอดแถวนี้มีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวออย search ดีกว่า search ว่าอารีเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้จะเป็นรายเดือนอยู่นะคะ ให้เรากดขวาบน ตัวกรองนะ ว่าเราจะเลือกเป็นรายเดือนรายวันหรือรายชั่วโมงออยเลือกเป็นรายชั่วโมงค่ะแล้วก็เลือกวันเวลาที่เราอยากจอดได้เลย หรือว่าใครอยากจะมีอะไรพิเศษ เช่นอยากได้ระบบความปลอดภัยอยากได้หลังคาก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะออยเลือกเป็นลานจอดรถไมเนอร์พอเลื่อนไปข้างล่างก็จะเห็นว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง มี staff คอยดูแล มีระบบความปลอดภัยนะคะ ทีนี้ก็เลือกวันเวลา ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบ แต่ออยจะไปถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ แล้วก็จะมีบอกค่าที่จอดนะคะ สามสิบ บาทต่อชั่วโมง ค่าจอง ยี่สิบห้า บาท กดจองเลย นี่เขาก็จะบอกข้อมูลทุกอย่างเลยนะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกรถ สมมติเรามีรถหลายคันเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ แต่เราก็ต้อง Verify ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย Verify เรียบร้อยนี่เขาก็จะขึ้นเลยว่าอันที่เราจองไว้มีอะไรบ้าง ของออยอันนี้จ่ายเงินแล้วก็ขึ้นว่าพร้อมเข้าจอดค่ะ เดี๋ยวเราไปที่จอดรถกันเลย แล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่จอดอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็แค่เปิดแอปเอาไว้ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานมาสแกนให้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เราก็แค่กดตรงนี้ เขาก็จะมีให้เรากด คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ นี่สแกน คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ใบเสร็จมาอย่างนี้เลย แล้วก็เข้าจอดได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ และตอนนี้ก็มาถึงที่จอดแล้วค่ะ อย่าลืมเก็บใบ คิว อาร์ code ที่เขาให้มาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปปั๊มที่ร้าน แล้วเวลาเราปั๊มเนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดด้วย แถมใบเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยนะคะว่ามีรถบริการรับส่งเราสามารถโทรหา แล้วก็มีรถไปรับได้ถึงห้าทุ่มครึ่งเลย ก็จะมีบางที่ที่ได้รับส่วนลดนะคะ อย่างลานจอดรถที่นี่เนี่ยออยกำลังจะไปกัมอารีใช่ไหม เขาก็มีส่วนลดให้ตั้งชั่วโมงละห้าบาท ออยไปสองชั่วโมงก็ลดตั้งสิบบาทเลย คุ้มมากๆ อย่าลืมปั๊มกันนะ ลานจอดรถเขาก็จะตามแอปเลยนะคะ ที่มีบอกว่ามียามรักษาความปลอดภัย ไม่มีหลังคาเราก็สามารถดูก่อนที่เราจะเลือกที่จอดได้เลย หรือว่าใครที่มีที่จอดอยากจะเปิดให้คนเช่าเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน เข้าไปจัดการในเว็บไซต์กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา กรอกข้อมูลพื้นที่ที่เราต้องการปล่อยเช่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะดำเนินการเอกสารต่างๆให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเข้าจอด คีย์การ์ดสติ๊กเกอร์ แถมยังคัดกรองผู้เข้าจอดให้เราด้วยทำโฆษณาที่จอดให้อัตโนมัติบริการติดตามการชำระเงินของลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับการชำระเงินตรงเวลาแน่นอนค่ะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บเปิดพื้นที่ให้คนเช่าได้เลย ไม่ต้องร่างสัญญาอะไรให้วุ่นวาย ไม่ต้องคอยสแกนคนเช่าเองนะคะ เพราะว่าแอปเขาก็จะบันทึกข้อมูลคนเช่าให้อยู่แล้ว เราก็แค่เปิดรับจองเฉยๆก็พอ ซึ่งที่จอดของเขาก็จะเป็นแบบ Smart Solution นะคะ แค่มี คิว อาร์ Code ก็สแกนได้เลย หรือว่าบางทีเนี่ยก็จะมีที่กั้นแค่สแกนกับเครื่องไม้กั้นก็จะขึ้นให้เลย ซึ่งใครที่ปล่อยเช่าแล้วอยากจะมีบ้างเนี่ยก็สามารถขอเขาแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยตามข้อตกลงค่ะ มีแบบนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยที่ออยยังไม่มีที่จอดรถที่ทำงาน ออยก็ใช้แอปนี้หาที่จอดรถรายเดือนได้ด้วย หรือว่าถ้าใครจะหาที่จอดรถใกล้ บี ที เอส ก็สามารถหาได้เหมือนกัน จะได้จอดแล้วก็ขึ้น บี ที เอส ไปเลยไม่ต้องไปทำงานสายกันแล้วนะ ซึ่งแอปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ หรือว่าใครที่มีพื้นที่ว่าง อยากจะปล่อยเช่าสร้างรายได้เสริมเนี่ยก็ลองโหลดมาใช้กันดูนะ อย่างออยเนี่ยขับรถอยู่เป็นประจำนะก็สะดวกมากเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะที่จอดเต็มหรือไม่มีที่จอดแล้ว ตอนนี้กำลังรอ shuttle bus มารับอยู่ค่ะ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยด้วย หรือถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็บอกกันบ้างนะคะ เดี๋ยวออยเตรียมตัวไปขึ้น shuttle bus แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี เอาไปคาเฟ่กันนะ